สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC ศิลปินทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ แล้วก็ FC พ่อกานต์ชัย FC เสี่ยนนท์เนาะครับผม FC ทุกท่านทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วครับพี่น้อง กะ <coughs> มื้อนี้มีหยังมาติครับ โอ้ มื้อนี้มีข่าวมาบอกพี่น้องครับผม มีข่าวด่วนมาบอกพี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็น FC พลังเงียบของอีหล่า FC พ่อฮักแม่ฮักอีหล่าน้อยเฮา อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับ FC ทุกๆคนล่ะครับ หน้าหนาวนี่ครับ หน้าหนาวนี่ อุ่นแท้แน่นอนครับ หน้าหนาวปีนี้นะครับ เสื้อแขนยาวนะครับ เสื้อแขนยาวของอีหล่ามาแล้วครับ อีหล่าโพสต์แล้วครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ โพสต์แล้วครับ เสื้อแขนยาวครับ เสื้อแขนยาวของอีหล่าครับ ข้างหลังสีสกรีนเป็นรัตนาภรณ์นะครับ ข้างหน้าก็จะมีรูปอีหล่าครับ มีสองสีครับพี่น้อง สีดำแล้วก็สีขาวครับ อย่างสวยเลยครับพี่น้อง เสื้ออีหล่าครับ เสื้อแขนยาวของแบรนด์ของรัตนาภรณ์นะครับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับ ราคาเท่าใด ตัวละเท่าใด เดี๋ยวผมสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงครับ ครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วสวยครับผมพี่น้องครับ อย่างสวยแล้วครับ ให้พี่น้อง หน้าหนาวปีนี้บ่หนาวแล้วครับ ได้ใส่เสื้ออีหล่าเฮานี่ อุ่นแน่นอนครับ อุ่นใจพร้อมครับผม อุ่นใจครับ ได้อยู่ใกล้กับอีหล่าพร้อมครับพี่น้อง เสื้อแขนยาวรัตนาภรณ์มาแล้วครับ มีสองสีนะครับเด้อ มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้อง ข่าวพ่อพ่อแม่แม่ FC ของอีหล่าเฮาครับ มาแจ้งข่าวครับ เสื้ออีหล่าเฮาครับ ก็เลยมาบอกพ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ อีหล่าก็โปรโมทอยู่ครับ มื้อนี้อีหล่าเฮาก็โปรโมทครับ เพิ่นได้โปรโมทเอามาโชว์แล้วครับ อีหล่ามันได้มาใส่โชว์พ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วครับ ให้เขาไปเบิ่งครับพี่น้อง สั่งได้ที่ <coughs> เพจของช่องของอีหล่าล่ะครับ รัตนาภรณ์ครับผม สั่งได้ครับพี่น้อง ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผม ฝากช่องเดช JO1 นำเนี่ยครับ มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องครับ หน้าหนาวนี่บ่หนาวแน่นอนครับ อุ่นแน่นอนครับ เดช JO1 Official ครับ ฝากช่องนำเนี่ยครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณครับ